สวัสดีครับผมสวัสดี
เหยียบขันหก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน
ให้ได้เป็นเศรษฐี
หนองโพครับผม
มีเงินโกด
นี่ครับบ้านหนองโพครับผม
เหยียบขันเจ็ด ให้ได้พ้นโทษ พันธนา เหยียบขันแปด ให้ได้เป็นพญา หัวหน้าหมู
น้องโพก็
เหยียบขันเก้า
ดีใจ
ให้เงินค้ำไหลเข้าสู่
มากเลยครับผม ดีใจมากๆเลยครับผม
มือละแสนสองแสน เหยียบกับเหยียบขันสิบ ของกับแน่น อย่าให้ไผเอานี้ได้ เหยียบขันสิบเอ็ด คนผู้ให้ ให้ได้มาเพิง บารมี ผู้ขาเด้อ สาธุนี่มานั่งหมองนี้หันหน้าไปทางเฮาพุ่นเฮาสินั่งทางพุ่นหันหน้ามาหาตัว เอาเอา
สวัสดีตอนนี้ก็
เอาเข้ามาเลยคุณสั่ง
ไล่ไม่ได้ของเจ้าไล่ไม่ได้ผมถ่ายคลิปให้เด้อ
ออกเด้อพญายพันธุ์
นี่แหละถ่ายคลิปอยู่
มันเอากล้วยโพกหัวไปสิยากอีกล่ะ
ให้ให้เพิ่นกินแล้วนะเป็นไงเพิ่นถึงเงี้ย
ได้เลยได้เลยให้กินเลย เอาวางพระ เอาเก้าอี้มาตั้งหันหน้าไปทางพุ่นพระ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเอาเก้าอี้มาตั้งสูงสูงจะน้อย
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม
เออ เออเสีย
ท่านสวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ้านของ ตอนนี้นะครับผม
โอ้
ครับ
น่ะจุดใส่ผ้าเขาเลย
บ่ได้เอาแก้วมาตี เอาเอาแก้วเอาแก้วใส่ขี้ดินทรายมาปักธูปกระเทือนนี่ล่ะ แม่ว่าจะเอามาทีเร็วบอกบอกไปเอาเดียวตัวนี้ เดี๋ยวเอามาก่อนพ่อเอาแก้วใส่ขี้ดินทรายมาก่อน
หนองโพอร่อยมากเลยครับผม
เออตักเอาขี้ดินน่ะก็ได้ดวง เดี๋ยวจะพานายเขาไปเอาแก้วก่อน
น้องโพกินกล้วย รอแม่ๆเลยครับ
เอาแก้วใส่ขี้ดินนั่นล่ะมาเสียบมันเลย แม่บอกว่านั่น
แซ่บหลายแซ่บหลายครับผม
อะไร
อร่อยมากๆครับ
คุณพี่ คุณพี่บอกผิดแต่ว่าหันนั่นคือว่าปากแดงอะไรมาหุ้มเนี่ย
เขาแต่งของแสนสามแสนกับปากแดงแดงมาหุ้มได้เป็น
โอ้ยอย่าไปมาถอนมาปากแดงกันไปเอาใจง่าย
มีแต่พี่น้องครับผมพี่น้องพี่น้องพี่น้องของน้องโพ เพื่อนพี่น้อง ครับ มา ร่วมด้วยช่วยกัน สวัสดีจ้าคนอ้วนสวัสดีครับแม่สมาร์ทโฟนสวัสดีครับผมสวัสดี ครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีทั้งสิบหกท่านในตอนนี้นะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม อ๋อเดี๋ยวดิ ไปยัง เดี๋ยวดิถ่ายไปนี่ ถ่ายเพิ่นจบคลิปไปเลย
ครับในตอนนี้ ก็มีญาติๆเข้ามาร่วมงานนะครับ เข้ามาร่วมงาน ขึ้นบ้านใหม่ของน้องโพเงินเยอะแยะเลยนะครับผม
เนาะ เดี๋ยวเขาว่าท่านได้กราบอยู่นั่นมันสิตกใส่ตามันได้น่ะ
วันนี้ก็ ควานหลายได้ มาเป็นแอดมินให้ นะครับกับ น้องโพเงินนะครับ
เอากราบลงดู พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิเอามาทั้งพี่นี่ทั้งพระอยู่ทั้งพี่ มันสิคุใส่น้ำมนต์เลย อาตั้งใจที่ผ้าไหว้พระ
คนเอาขี้ดินให้กูอีดอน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 กูว่าขี้ดินใส่ในดอน ฮะ ได้อยู่
อ่า ว่าตามยะมหังสัมมา สัมพุทธัง ภะคะวันตัง สรณังคโต พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสรู้เองโดยชอบ พระองค์นั้น ข้าพเจ้าถึงแล้ว ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อวตามนัตถิเม สรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่น ของข้าพเจ้าไม่มี พุทโธเม สาธุสาธุสาธุ
ตอนนี้ก็
ไปละ อืม
เข้ามา
พร้อมแล้ว เอาขึ้นใส่ข้อมัน
อยู่ในบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็จะทำ พิธีพราหมณ์นะครับตอนนี้ โอ้ น้องน่า น้องน่าจะดีใจนะครับวันนี้น้องดีใจมากๆนะครับที่ ได้บ้านใหม่นะครับผมโอ้โห
ครับเร็วลูกเร็วครับรอเร็วครับผม
พอแล้ว อย่าไปปิดทองเขา
ครับขอเสียงหน่อยลูกเร็วขอเสียงดังๆเร็วเสียงครับผมครับพี่
โอ้ยเล่นๆก่อน
ครับ
เอาว่า อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่นะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทางพราหมณ์ น้องมงเอ่อน้อง
สาธุพุทธังเตยุวัฒนังชีวิตังยวนิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังเตยุวัฒนังชีวิตังยวนิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังเต
โพเงิน ก็ยืนกินกล้วย อย่างสบายใจเลยนะครับผมได้บ้านใหม่นี่สุดยอด นะครับ
อายุวัฒนังชีวิตังยวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติปีพุทธังเตอายุวัฒนังชีวิตังยวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติปีธัมมังเต
ดีใจกับน้องมากๆเลยนะครับที่ได้มีบ้านใหม่ นะครับ ไม่ได้ไปอยู่ ป่าอยู่ทุ่งเนาะไม่ได้ไปอยู่ในป่าอีกแล้วนะ
อายุวัฒนังชีวิตังยวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติปีสังฆังเตอายุวัฒนังชีวิตังยวนิพานังสรณังคัจฉามิตติยปีพุทธังเต
มีที่อยู่หลบแดดหลบฝนแล้วนะครับผม ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ใจดีทุกๆท่านนะครับผม ที่ให้ความเมตตากับ
อายุวัฒนังชีวิตังยวนิพานังสรณังคัจฉามิตติยปีธัมมังเตอายุวัฒนังชีวิตังยวนิพานังสรณังคา
น้องโพเงินนะครับ
สุกิตาวิรุณหาโรคาสุกิตาโหตาสหสัพเพยตปินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเห
วันนี้แสนปลาบปลื้มใจมากๆนะครับผม
สิโนนโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตัสเสวัตนิทานโมมหาสังฆสติวิสุทธศิราทิติโนนโมโอมาตยา
น้องโพเงินปลาบปลื้มใจมากที่มีแม่ๆเข้ามา สร้างบ้านให้นะกับน้องนะครับผม
รัทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินโมการปภาเวนวิกัจจันตุปตมนโมกาลันสวัสดิโหตุสัพพทานโมกาลัสสะเตเจนะวิธิ ไมโหมิเตชวานาเปิ้นอมฟัน
ดูเอาเท้าเหยียบนะครับดู
คอยให้เสียมือนี้วันนี้ควรมือไปอยู่น้ำน้ำปากไปหาเสียมือนี้วันนี้ควรตีไปโยนาดอกเขาไปหาเสียมือนี้วันนี้ควรหัวไปปันเบาเทวหาเงินคำ
น้องโพเงินเอาเท้าเหยียบเตียงเลยนะครับขึ้นกิน อย่างสบายใจนะครับ โอ้ยเตียงเสียหักเด้อลูกเด้
คอยให้เสียมือนี้วันนี้ควรหัวไปเก่าทำเป็นงูคอยให้เสียมือนี้วันนี้ควรหัวไปเข้าหูเป็นเงือกคอยให้เสียมือนี้วันนี้ควรหัว
อ อาลาโตบ่แม่นน้อยๆเด้อลูก ขึ้นไปเหยียบเตียงนั่นเด้อเตียงก็สิหักคอสิบ่มีเตียงนอนเนี่ย
ไปเลือกบวนบานเมืองบนคอยให้เสียมือนี้วันนี้ควรหัวไปกลัวเมืองคนผีป่าสาคอยให้เสียมือนี้วันนี้ควรหัวไปโนมีอุตเทวจราเทวะภูมิเทวตาตยังวริยกัจเจเทประเมมัเทปิเตโนกัจเจวะสัพพังกัมมังประสิทธิเมพุทธังสัพพสิทธิธัมมังสัพพสิทธิสังฆังสัพพสิทธิพุทธังประสิทธิเม
ยืนกินแบบชิวๆเลยนะครับ น้องมงเอ่อน้องโพเงินนะครับ นี่ก็ พิธีใกล้จะ
ธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม
เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้น้องโพเงินไม่สนใจใครนะครับยืนกินอย่างเดียวเลยนะครับผม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ปิดได้ไปยัง อะระหะโตสวายยันนามนพราชเจ้าหิน
หนุ่มน้อยหน้ามนนะครับหนุ่มหล่อของเรายืนกินแบบสบายๆชิวๆเลย
ให้เจ้าเฮียง ใช่ ขอวายยันนามนพราชเจ้าเฮืองหิน ให้เจ้าเฮียงเจ้าซานมีเดชาแข็ง บวน ควรมือเจ้าไปอยู่น้ำน้ำป่าก้อยมาสามมือนี้วันนี้ควรตีนเจ้าไปอยู่หน้าดอมเขาก้อยมา สามมือนี้วันนี้ควรหัวเจ้าไปปั่นเบาเที่ยวหาเงินคำก้อยมาสามมือนี้วันนี้ควรหัวเจ้าไปเข้าทำเป็นมือก้อยมาสามมือนี้วันนี้ควรหัวเจ้าไปเข้าหู
ไม่ยอมให้ผูก <laughs> น้องโพเงินไม่ยอมให้ผูกนะครับผูก งูเอานะครับ
ควร เออ
ทำพิธีสู่ขวัญด้วยนะครับผม นี่ ก็ขอให้ บ้านน้องโพเงินจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าจนนะครับ
วันเจ้าไปปลูกผู้เป็นหากก้อยมาสามให้เจ้ามานำทางคนทองให้เจ้ามานำปองคนเที่ยว
ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่อง
ควรเจ้า
น้องโพเงินนะครับ สีดอโพเงิน ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ
ให้ตา
ฝากให้แม่ๆเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ว่ามา ว่ามา
subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในช่อง สีดอโพเงินของเรานะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ
ควร
ออกมาให้แม่ๆได้ดูกันนะครับ ผมรอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ